สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่อง English Buddy Notes กับครูเอิญ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของ possessive การแสดงความเป็นเจ้าของ โดยใช้ apostrophe s กัน ถ้าใครพร้อมกันแล้ว ไปดูกันเลยดีกว่า กฎในการใช้ apostrophe s ในการแสดงความเป็นเจ้าของ ข้อที่ 1 ใช้กับคำนามเอกพจน์ที่ไม่มี s ลงท้ายคำนามนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น the cat's food อาหารของแมว 1 ตัว สังเกตคำว่า the cat นะคะ the cat ไม่มี s ลงท้าย แปลว่าแมว 1 ตัว สามารถใช้ apostrophe s ในการแสดงความเป็นเจ้าของได้เลย ตัวอย่างประโยคก็อย่างเช่น The cat's food looks good อาหารของแมวเนี่ยดูดีนะ ตัวอย่างถัดไป My sister's bag My sister น้องสาวของฉันคนเดียว ใช้ apostrophe s ในการแสดงความเป็นเจ้าของได้เลยเหมือนกัน ตัวอย่างประโยคก็อย่างเช่น My sister's bag is beautiful กระเป๋าของน้องสาวของฉันสวยงาม ตัวอย่างถัดไป A student's book หนังสือของนักเรียนหนึ่งคน ตัวอย่างประโยคก็อย่างเช่น Where is a student's book? หนังสือของนักเรียนหนึ่งคนอยู่ที่ไหน กฎข้อที่ 2 เราจะใช้กับคนที่เป็นเจ้าของ อาจจะเป็นเจ้าของคนเดียว หรือเจ้าของหลายคนก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น Emma's son ลูกชายของเอมมา ก็จะมีตัวอย่างประโยคอย่างเช่น Emma's son won the lottery ลูกชายของเอมมาเนี่ยถูกลอตเตอรี่หรือว่าถูกหวยนั่นเอง ตัวอย่างถัดไป Jake's friend เพื่อนของเจค Jake's friend is coming เพื่อนของเจคกำลังมานะ ตัวอย่างถัดไป Mary and John's house บ้านหนึ่งหลังของแมรี่กับจอห์น ตัวอย่างก็อย่างเช่น Mary and John's house is big บ้านหนึ่งหลังของจอห์นกับแมรี่ใหญ่ ตัวอย่างสุดท้าย Laura and Tim's phones โทรศัพท์หลายเครื่องของทิมแล้วก็ลอร่า ยกตัวอย่างอย่างเช่น Laura and Tim's phones aren't on the table โทรศัพท์ของทิมแล้วก็ลอร่าเนี่ยไม่ได้อยู่บนโต๊ะ แต่ว่าจะมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงนะคะ ก็คือว่าถ้าชื่อคนเนี่ยหรือว่าคำนามมันมี s ลงท้ายอยู่แล้ว ให้เราใช้ apostrophe s ยกตัวอย่างเช่น James James เนี่ยมันมี s ลงท้ายคำว่า James อยู่แล้วนะคะ เป็นชื่อของเขานะคะ ไม่ได้แปลว่ามี James หลายคน ดังนั้นเราใช้ apostrophe s ในการแสดงความเป็นเจ้าของได้เลย ยกตัวอย่างเช่น James cat James cat is cute แมวของเจมส์น่ารัก กฎข้อที่ 3 หากคำนามเป็นพหูพจน์ที่ลงท้ายด้วย s เราจะใช้แค่ apostrophe ในการแสดงความเป็นเจ้าของ จะไม่เหมือนกับข้อสังเกตข้อที่แล้วนะคะ ข้อที่แล้วเนี่ยมันเป็นชื่อคนหรือว่าชื่อเฉพาะที่มี s ลงท้าย อันนี้เป็นคำนามที่เติม s แล้วเป็นพหูพจน์นะคะ ตัวอย่างเช่น teacher's room ห้องของคุณครูหลายคน Teacher's room is on the first floor. ห้องหนึ่งห้องของคุณครูหลายคนเนี่ยอยู่ชั้นที่ 1 ตัวอย่างถัดไป parents' house บ้านของพ่อแม่ คำว่า parents นะคะ เติม s เนี่ยก็คือพ่อแม่ก็คือมีคนสองคนนะคะ หรือคนหลายคน ดังนั้นตัวอย่างประโยคก็อย่างเช่น I live in my parents' house. ฉันอาศัยอยู่ในบ้านของพ่อแม่ ดังนั้นการแสดงความเป็นเจ้าของใช้แค่ apostrophe ไม่ต้องมี s แล้วนะคะ ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง the dog's bone กระดูกของหมาหลายตัว Are those the dog's bone? เหล่านั้นเนี่ยคือกระดูกของหมาหลายตัวหรือเปล่า มาต่อกันที่กฎข้อที่ 4 นะคะ กฎข้อที่ 4 เขาบอกว่าคำนามพหูพจน์ที่เปลี่ยนรูป เราสามารถใช้ apostrophe s ได้เหมือนเดิม เพราะว่ามันไม่ได้มี s อยู่ข้างหลังคำนั้นแล้วไงคะ ยกตัวอย่างเช่น children's toys ของเล่นของเด็กๆหลายคน children เนี่ยมันเป็นพหูพจน์นะคะ แปลว่าเด็กหลายคน แต่ว่าไม่มีการเติม s นะคะ ดังนั้นเวลาเราจะใช้การแสดงความเป็นเจ้าของที่เป็น apostrophe s เนี่ยใช้ apostrophe s ได้เลย ยกตัวอย่างประโยคก็อย่างเช่น I don't see any children's toys. ฉันเนี่ยไม่เห็นของเล่นหลาย ๆ อันของเด็กหลายคนเลย ตัวอย่างถัดไป people's opinions people คือผู้คนหลายคน opinion แปลว่าความเห็น เติม s ก็คือมีความคิดเห็นหลายความคิดเห็น ตัวอย่างประโยค People's opinions are important for the project. ความเห็นหลาย ๆ ความเห็นของคนหลาย ๆ คนเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับโปรเจกต์นี้หรือโครงการนี้ อีกตัวอย่างหนึ่ง men's toilet คำว่า men คือผู้ชายหลายคนนะคะ men's toilet คือห้องน้ำชาย Can you find men's toilet? คุณหาห้องน้ำชายเจอไหม มาถึงกฎข้อสุดท้ายคือกฎข้อที่ 5 กันแล้วนะคะ กฎข้อนี้บอกว่าหากเคยพูดถึงคำนามในประโยคไปแล้ว แล้วต้องการกล่าวถึงคำนามนั้นๆเป็นครั้งที่ 2 หลัง apostrophe s เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีคำนามนั้นแล้วนะคะ มาดูถึงตรงนี้แล้วหลายคนอาจจะงงๆว่ามันคืออะไร ไปดูตัวอย่างประโยคกันเลยก็แล้วกัน ยกตัวอย่างเช่นประโยคที่บอกว่า Lisa's house is bigger than Jim's บ้านของลิซ่าเนี่ยใหญ่กว่าของจิม สังเกตว่าหลัง Jim's apostrophe s เนี่ยไม่มีคำนามคำว่า house อีกแล้ว เพราะว่าเราเคยกล่าวถึงคำว่า house ไปแล้ว ทำให้เรารู้ละว่าเขากำลังเปรียบเทียบบ้านกันนะคะ เพราะฉะนั้นของจิมอะไรของจิม เรารู้อยู่แล้วว่ามันคือบ้านของจิม ตัวอย่างถัดไปนะคะคำถามถามว่า Whose car is that? รถคันนั้นเป็นของใคร ถามถึงรถคันนั้น คำตอบเลยบอกว่า That is Tom's. That is Tom's. นั่นเป็นของทอม เรารู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นของทอม เพราะคำถามเขาถามถึงรถ ดังนั้นก็จะรู้ว่า อ๋อ โอเค นั่นคือรถของทอม เราไม่จำเป็นต้องมีคำว่า car อยู่หลัง Tom apostrophe s แล้วนะคะ มาดูกันอีกตัวอย่างหนึ่ง Nana and his sister's pictures are larger than Rita's. รูปภาพหลายรูปของนานะกับพี่สาวของเธอเนี่ยใหญ่กว่าของริต้า สังเกตว่าคำว่าหลังริต้า apostrophe s ก็ไม่ต้องมีคำว่า pictures หรือรูปภาพแล้วนะคะ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าพูดถึงรูปภาพ นั่นหมายความว่ารูปภาพของนานะกับพี่สาวของนานะใหญ่กว่ารูปภาพของริต้านั่นเอง ต่อไปจะเสริมให้ในเรื่องของการใช้ of นะคะ เราจะใช้ of ในการแสดงความเป็นเจ้าของได้เช่นกัน แต่ว่ามันจะใช้กับสิ่งของหรือสถานที่เท่านั้น ตัวอย่างประโยค เช่น Please sit at the back of the car. กรุณานั่งข้างหลังรถ เห็นไหมคะว่าหลังคำว่า of คือ the car ที่แปลว่ารถยนต์ ไม่ใช่คนนะคะ ตัวอย่างถัดไป What is the name of this shopping mall? ห้างสรรพสินค้านี้มีชื่อว่าอะไร สังเกตว่าหลัง of ก็คือ this shopping mall ที่เป็นสถานที่ ตัวอย่างข้อที่ 3 She doesn't like the color of this room. เธอไม่ชอบสีของห้องนี้เลย ข้างหลัง of ก็เป็นคำว่า this room ที่ไม่ใช่คนอีกเช่นกัน ตัวอย่างข้อสุดท้าย Do you know the capital city of Thailand? คุณรู้จักเมืองหลวงของประเทศไทยไหม สังเกตว่าหลัง of ก็คือ Thailand ซึ่งเป็นชื่อประเทศนั่นเองนะคะ ในเมื่อพวกเราทุกคนเรียนจบกันไปแล้วนะคะ กับเรื่อง possessive เดี๋ยวตอนนี้เราลองมาทำแบบฝึกหัดดูกันเลยดีกว่า ข้อที่ 1 นะคะ เขาบอกว่า The dog tail is wagging happily คือหางของหมาเนี่ยมันกำลังส่ายอย่างมีความสุข ถ้าเราจะบอกว่าหางของหมาใช่ไหม ตามกฎที่เราเรียนกันไปแน่นอน dog ไม่มี s อยู่ข้างหลัง เราใช้ apostrophe s ได้เลย ข้อที่ 2 นะคะ เราบอกว่า I borrow my friend book yesterday. เรากำลังจะบอกว่าฉันเนี่ยยืมหนังสือของเพื่อนเมื่อวานนี้อ่ะหนังสือของเพื่อนก็ต้องเอาคำว่า friend ขึ้นก่อนตรงนี้นะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะคำว่า friend ไม่ได้มี s ลงท้าย เราก็ต้องใช้ apostrophe s friend's book แปลว่าหนังสือของเพื่อน ข้อที่ 3 The students' grades were posted on the board. เกรดของนักเรียนเนี่ยถูกโพสต์ ถูกประกาศนะคะบนบอร์ด คราวนี้ถ้าเราจะบอกว่าเกรดของนักเรียน เราต้องเอา student ไว้ตรงนี้เนาะ student เนี่ยเราเห็นแล้วว่ามันเติม s นะคะ เวลาใส่ apostrophe ในการแสดงความเป็นเจ้าของก็นั่นแหละค่ะ ใส่แค่ apostrophe ไม่ต้องมี s นะคะ ข้อที่ 4 The women restroom is on the second floor. ห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยอยู่บนชั้น 2 ห้องน้ำผู้หญิงอ่ะคำว่า women women แปลว่าผู้หญิงหลายคน เป็นคำนามพหูพจน์ที่มีการเปลี่ยนรูปไม่มีการเติม s หรือ es ดังนั้นเวลาแสดงความเป็นเจ้าของ เราใช้ apostrophe s ได้เลย ข้อที่ 5 My car is parked next to David car. รถของฉันเนี่ยถูกจอดอยู่ถัดจากรถของเดวิดใช่ไหมคะ เราจะบอกว่ารถของเดวิด เดวิดเป็นชื่อคน แล้วก็ไม่มี s ลงท้าย ดังนั้นอันนี้ก็เติม apostrophe s เช่นกัน ข้อที่ 6 Have you seen the children backpack? คุณเห็นกระเป๋า backpack หรือกระเป๋าเดินทางนะคะ ของเด็กๆหรือเปล่า เด็กๆ children children คือเด็กหลายคนนะคะ ไม่มี s แต่ว่าเป็นรูปคำนามพหูพจน์ ก็เติม apostrophe s ในการแสดงความเป็นเจ้าของได้เลยเช่นกัน ข้อที่ 7 นะคะคำว่า boss the boss decision was final. คำตัดสินของเจ้านายเนี่ยเป็นที่สิ้นสุดแล้ว ทีนี้คำว่า boss เนี่ย คือคำนี้มันลงท้ายด้วย s ก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่ามี boss หลายคนถูกไหม เพราะว่า ss ในที่นี้มันคือตัวสะกดของคำว่า boss อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นการจะบอกว่าอะไรสักอย่างหนึ่งหรือการตัดสินใจของเจ้านาย เราก็ใช้ apostrophe s ได้เช่นกันนะคะ ข้อที่ 8 นะคะ This is my parents' house. แน่นอนเลยนี่คือบ้านของพ่อแม่ของฉันคำว่า parents เติม s อยู่แล้ว เด็กๆเดากันได้ไหมว่าควรทำยังไง ถ้ามี s อยู่แล้วก็เติม apostrophe เฉยๆ ถูกไหมคะ ต่อไปข้อที่ 9 The city population has grown rapidly.
ประชากรของเมืองเนี่ยเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วคำว่า rapidly ดูคำนี้นิดนึง rapidly แปลว่าอย่างรวดเร็วนะคะใครมีชีตก็จดตามนะคะ ใครไม่มีก็จดคำศัพท์เอาไว้ในกระดาษก็ได้หรือมือถือก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้คำว่า the city city ก็ลงท้ายด้วย y ธรรมดา ไม่ได้ลงท้ายด้วย s นะคะ ถ้าจะแสดงความเป็นเจ้าของของมันก็เติม apostrophe s ได้เลย ต่อไปข้อที่ 10 นะคะ I met Chris' sister at the party. ฉันเนี่ยพบกับน้องสาวหรือพี่สาวของคริสที่งานปาร์ตี้คำว่าคริสเนี่ยเหมือนกันนะคะคริสเป็นชื่อคนสังเกตว่าชื่อคนต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เสมอนะคะคำว่าคริสลงท้ายด้วย s แต่ว่ามันเป็น s ที่เป็นชื่อของเขาอยู่แล้ว เป็นตัวสะกดในชื่ออยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเราจะใช้ apostrophe s ในการแสดงความเป็นเจ้าของ มาต่อกันที่ exercise ที่ 2 นะคะ เขาบอกให้เรา rewrite the sentences in apostrophe s form ก็คือให้เราเขียนประโยคใหม่ในรูปแบบของ apostrophe s ยกตัวอย่างข้อที่ 1 นะคะ เขาบอกว่า The room for teachers is on the first floor ก็คือห้องของคุณครูเนี่ยอยู่บนชั้นแรก ทีนี้เวลาเราเอามาเขียนประโยคใหม่ เราก็ต้องเปลี่ยน the room of the teachers เป็น the teachers' room เพราะว่าเขาให้เราเขียนในรูปของ apostrophe s ใช่ไหมคะ ก็จะได้ออกมาเป็นตามนี้นะ is on the first floor ก็เขียนเหมือนเดิม มาดูข้อที่ 2 กัน ข้อที่ 2 เขาบอกว่า The toys of the children are all over the floor. ของเล่นของเด็กๆเนี่ยอยู่เต็มพื้นเลยอ่ะ แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นรูป apostrophe s ยังไง เวลาเปลี่ยนเราต้องดูว่าอะไรของใครถูกไหมคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นของเล่นของเด็กๆ เราก็ต้องเอาเด็กๆขึ้นก่อนนะ เวลาเราเขียนนะคะ ก็จะเป็น the children Okay, the children, the children เราก็ต้องตามด้วย apostrophe s นะคะ the children toys เพราะว่าเวลาเราทำแบบนี้เวลาแปลเราต้องแปลกลับนะคะ จากหลังไปหน้า ก็คือของเล่นของเด็กๆหลายคน ที่เหลือก็เขียนเหมือนเดิมเลยนะคะ are all over the floor โอเค แบบนี้นะคะ อย่าลืมจุด full stop ด้วย ต่อไปข้อที่ 3 The car of Lisa is parked outside. รถของลิซ่าเนี่ยถูกจอดอยู่ข้างนอก เราจะเปลี่ยนนะคะคำว่า the car of the Lisa ให้อยู่ในรูปของ apostrophe s เราก็จะต้องเอาลิซ่าขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย apostrophe s แล้วค่อยเป็น car ตัด the ออกนะคะ ไม่ต้อง Lisa's the car นะคะ เราเป็น Lisa's car ได้เลย แปลว่ารถของลิซ่า แล้วก็ที่เหลือก็เหมือนเดิม is parked Outside โอเค ได้ละข้อ 3 ข้อที่ 4 เขาบอกว่า the uniform of the employees is blue and white ยูนิฟอร์มของพนักงานเนี่ยเป็นสีฟ้าแล้วก็สีขาว ทีนี้เหมือนเดิมเลยเราก็จะเอา employee ขึ้นก่อน เราอาจจะเอา the หรือไม่มี the ก็ได้ในที่นี้เอา the มาก็แล้วกันนะคะ เป็น the employees โอเค ทีนี้ employees มีหลายคน เพราะว่าเขาเติม s มาด้วย เวลาเราต้องการใช้การแสดงความเป็นเจ้าของ เราใส่แค่ apostrophe ไม่มี s ข้างหลังใช่ไหมคะ ก็เป็น the employees uniform ไม่ต้องเอา the มานะคะ หน้าคำว่า uniform the employees uniform is blue and white จริงๆก็ความหมายเดิมเลยนะคะ แปลว่ายูนิฟอร์มของพนักงานหลายๆคนเป็นสีฟ้าและสีขาว ข้อที่ 5 นะคะ เขาบอกว่า the restaurant of my parents is very famous ร้านอาหารของพ่อแม่ของฉันเนี่ยมีชื่อเสียงมากๆ คำว่า famous นะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จดเอาไว้ได้เลยนะคะ แปลว่ามีชื่อเสียงโด่งดังประมาณนี้นะ อ่ะ กลับมาที่ข้อ 5 ของเรา การที่เราจะใช้เป็นรูป apostrophe หรือ apostrophe s เราเอา my parents ขึ้นก่อนนะคะ my parents ซึ่งคำว่า my parents เนี่ยมันต้องมี s อยู่ละ เพราะเขาหมายถึงพ่อแม่ผู้ปกครองหลายคน ดังนั้นเวลาใส่ก็เหมือนข้อ 4 นะคะ ใส่แค่ apostrophe แล้วก็เป็น restaurant T A U R A N T แปลว่าร้านอาหารของพ่อแม่ฉัน ที่เหลือก็เขียนเหมือนเดิม is very famous โอเค จบไปแล้วกับข้อที่ 5 ไปดูข้อที่ 6 ข้อที่ 6 บอกว่า the paintings of the artist are displayed in the gallery แปลว่างานเขียนงานวาดค่ะ งานภาพวาด ภาพวาดหลาย ๆ ภาพเนี่ยของจิตรกรถูกแสดงโชว์ในแกลเลอรี่นะคะอ่ะเราก็เอา the artist ขึ้นก่อนเนาะ เพราะว่ามันต้องสลับกันนะคะ the artist มีคนเดียวนะ เราใส่ apostrophe s ได้ตามปกติ The artist อะไรของ the artist คะ paintings ถูกไหม ก็ไม่ต้องเอา the มาอีกแล้วนะคะ เป็น the artist paintings เติม s ด้วยก็เลยเป็น are ที่เหลือเขียนเหมือนเดิม are displayed in the gallery โอเคค่ะ จบข้อที่ 6 ไปกันต่อข้อที่ 7 ข้อที่ 7 บอกว่า the laptop of James is on the table แล็ปท็อปของเจมส์เนี่ยอยู่บนโต๊ะ แน่นอนเราต้องเอาชื่อคนขึ้นนะคะ เจมส์อย่างที่เคยยกตัวอย่างไปว่าเจมส์เนี่ยเติม s ไม่ได้แปลว่ามีเจมส์หลายคน เป็นชื่อเขาอยู่แล้ว มันเป็นตัวสะกดในชื่อนะ ดังนั้นก็ต้องใช้แค่ apostrophe s นะคะ ก็จะเป็น James laptop is on the table โอเค จบข้อที่ 7 ไปกันต่อกับข้อที่ 8 ข้อที่ 8 บอกว่า the house of my grandparents is very old บ้านของคุณปู่คุณย่าของฉันเนี่ยเก่ามากๆ เราก็เอา my grandparents ขึ้นก่อน ทีนี้สังเกตว่า my grandparents พูดถึงคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้หมดเลยนะคะ เติม s ด้วย ดังนั้นก็ใช้แค่ apostrophe แล้วตามด้วยคำว่า house ก็จะได้ออกมาเป็นบ้านของคุณปู่คุณย่า หรือบ้านของคุณตาคุณยายนะคะ ที่เหลือก็เป็น is very old เขียนเหมือนเดิมเลย โอเค ไปกันต่อข้อที่ 9 ข้อที่ 9 บอกว่า the decision of the manager was unexpected ไปดูคำศัพท์กันนิดนึง unexpected ถ้าเราเจอคำว่า expect อย่างเดียวนะคะ หรือ expected อย่างเดียว คำนี้แปลว่าคาดหวัง เราเติม un เข้าไปข้างหน้านะคะ ก็กลายเป็นว่าไม่คาดหวังนั่นเองนะคะ คำนี้แปลว่าไม่คาดหวัง decision แปลว่าการตัดสินใจนะคะส่วน manager แปลว่าผู้จัดการ โอเค ดังนั้นเวลาเราทำเราเอา the manager ขึ้นก่อนเนาะ แปลว่าผู้จัดการ แล้วก็ตามด้วย apostrophe s เพราะว่าคำนี้ไม่มี s อยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็เป็น decision อีกแล้วนะ ไม่เอา the มานะคะ ข้างหลัง apostrophe s แปลว่าการตัดสินใจของผู้จัดการที่เหลือก็ลอกมาเลย was unexpected อ่ะ จะเป็นประมาณนี้อย่าลืมจุด full stop ด้วยนะคะทุกครั้ง ต่อไปข้อที่ 10 ข้อที่ 10 เนี่ยบอกว่า the voices of the singers were amazing เสียงของนักร้องหลายๆ คนเนี่ยมันแบบ amazing มันยอดเยี่ยมมากๆ เลย ทีนี้เราเอา the singer ขึ้นก่อนเนาะ ซึ่ง singer เขาพูดถึงนักร้องหลายคนเพราะว่ามีการเติม s ด้วยนะคะ ดังนั้นก็ใส่แค่ apostrophe แล้วก็ตามด้วย voices voices แล้วก็เป็น were amazing ประมาณนี้เลยนะคะ ไปกันต่อที่ exercise 3 exercise 3 เขาบอกว่า decide whether each sentence is true or false ให้เราเนี่ยตัดสินใจนะคะ decide แปลว่าตัดสินใจ โอเค ตัดสินใจ ให้เราตัดสินใจว่าประโยคแต่ละประโยคที่เขาให้มาเนี่ย มัน true or false แปลว่า ถูกหรือผิด โอเค ถ้าถูกเราก็ใส่ T ถ้าผิดเราก็ใส่ F ไปนะคะ แทน true กับ false มาดูข้อที่ 1 กันเลยดีกว่า ข้อที่ 1 เนี่ยเขาบอกว่า the door of the car is open ประโยคนี้นะคะ เราใช้ of เนาะ ถ้าเราเรียนกันไปเมื่อตอนต้นคลิปเนี่ย เรารู้แล้วล่ะว่า of เนี่ยจะใช้กับสิ่งของ หรือว่าสถานที่ ดังนั้นข้างหลัง of เป็นคำว่า the car เราก็ใช้ได้นะคะ เป็น the door of the car is open ข้อนี้ถูกต้องแล้วนะคะ ประตูของรถเนี่ยถูกเปิดอยู่ ไปต่อข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เราบอกว่า the school's roof needs to be fixed นะคะ แปลว่าหลังคาของโรงเรียนเนี่ยต้องการที่จะถูกซ่อม มันต้องถูกซ่อมเนาะ คราวนี้เนี่ยถ้าเราดูหลังคำว่า roof หลังคำว่า apostrophe s เนี่ยมันเป็นคำว่า roof จริงๆแล้ว apostrophe s หรือ apostrophe อย่างเดียวมันใช้กับคนถูกไหมคะ ดังนั้น roof ที่แปลว่าหลังคามันใช้ได้ไหมตรงนี้ เพราะฉะนั้นข้อที่ 2คำตอบก็คือผิดนะคะ ใช้ไม่ได้นะคะ false อ่ะ แล้วที่ถูกต้องต้องเป็นยังไงคะ ที่ถูกต้องก็คือต้องเป็น the roof นะคะ the roof of the school หลังคาของโรงเรียนแบบนี้ ถึงจะถูกนะคะ แล้วที่เหลือก็เป็น needs to be fixed โอเค มาต่อกันที่ข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 เนี่ยเขาบอกว่า the capital city of Thailand is Bangkok เมืองหลวงของประเทศไทยเนี่ยก็คือกรุงเทพ แต่ทีนี้เนี่ยข้อนี้เราเห็นชัดๆเลยนะคะว่ามันผิดนะคะ false เพราะว่าคำว่า capital city นะคะ เมืองหลวง เมืองหลวงเนี่ยไม่ต้องมี apostrophe s อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าใช้ of Thailand ถูกแล้ว เพราะว่า Thailand เป็นประเทศเนาะ เป็นสถานที่ ก็ใช้ of ไม่ใช้ apostrophe s นะคะแต่ว่าที่ผิดก็คือผิดที่ตรงนี้เนาะ apostrophe s ที่อยู่หลัง capital ไม่ต้องใช้นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ข้อที่ 4 บอกว่า the legs of the table are broken ขาของโต๊ะเนี่ยมันหัก มันพัง คำว่า are broken แปลว่าพังหรือหักนะคะ ทีนี้หลัง of มันเป็น the table แปลว่าถูกแล้วเนาะข้อนี้ เพราะว่าหลัง of คือสิ่งของ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 บอกว่า the brother of my friends is a doctor ก็คือน้องชายของเพื่อนของฉัน แล้วเพื่อนของฉันก็ยังมี apostrophe s ตรงนี้อีกนะคะ เป็นหมอ ซึ่งข้อนี้แน่นอนเลยว่าผิด ถ้าจะแก้ให้ถูกเราต้องทำยังไงเอ่ย แก้ให้ถูกเราก็แค่บอกว่าเป็น my friend เติม apostrophe s แล้วก็ค่อยเป็น brother is a doctor อันนี้ก็ดีกว่านะคะ แล้วก็ถูกต้องนะคะ แปลว่าน้องชายหรือพี่ชายของเพื่อนของฉันเนี่ยเป็นคุณหมอ ต่อไปข้อที่ 6 ข้อที่ 6 บอกว่า the cat's tail is very fluffy ใครรู้คำศัพท์คำว่า fluffy บ้าง fluffy ก็แบบเหมือนแบบปุกปุย นุ่มขนปุกปุยอะค่ะ นะคะ ทีนี้เขาบอกว่าหางของแมวเนี่ยมันแบบ fluffy มันปุกปุยมาก ๆ เลย Cat's tail ข้างหลัง apostrophe s อ่ะมันเป็นคำว่า tail ใช่ไหม ซึ่ง tail แปลว่าหาง ไม่ใช่คนถูกไหมคะ ดังนั้นเราจะไม่ใช้ apostrophe s ตรงนี้เนาะ ข้อนี้ก็เลยผิดนะคะ ข้อที่ถูกต้องก็เลยควรที่จะเป็น the tail of the cat is very fluffy แบบนี้ถึงจะถูกนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ข้อที่ 7 บอกว่า the names this street is very famous ข้อนี้ผิดแน่นอนเลย เพราะว่าดูสิหลัง apostrophe s เนี่ยเป็น this street มันไม่ใช่คนนะคะ เราใช้กับ apostrophe s ไม่ได้ ถ้าข้อนี้จะแก้ให้ถูกเราก็ควรแก้เป็น the name of this street อ่ะ แบบนี้ถูกกว่าใช่ไหมคะ ที่เหลือก็เป็น is very famous เขียนตามนี้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 8 The windows of the house are dirty หน้าต่างของบ้านเนี่ยสกปรก หลัง of เป็นอะไรเอ่ย หลัง of เป็นคำว่า the house ซึ่งเป็นสถานที่ ซึ่งถูกต้องอยู่แล้วนะคะ ใช้ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ให้ถูกไปเลย true ข้อที่ 9 ข้อที่ 9 บอกว่า the children's toys are all over the floor อุ้ยประโยคนี้คุ้นๆไหมเหมือนเคยเจอไปแล้วใช่ไหมก็คือของเล่นของเด็กๆหลายคนเนี่ยอยู่บนพื้นเต็มไปหมดเลย ซึ่งประโยคนี้แน่นอนว่าถูกอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของว่าเป็นของของเด็กนะคะ หลัง apostrophe s ก็คือของเล่น ของเล่นของเด็กๆได้นะคะ ถูกอยู่แล้ว ข้อสุดท้ายข้อที่ 10 The design of this building is unique คำว่า unique แปลว่าเป็นเอกลักษณ์นะคะจดเอาไว้ได้เป็นเอกลักษณ์ แปลว่าการออกแบบของตึกนี้เป็นเอกลักษณ์มากๆ แต่ทีนี้เราจะสังเกตว่าคำว่าการออกแบบนะคะ หลังคำว่า of เป็น this building มี of แล้วเราจะมี apostrophe s อีกทำไมนะคะ ประโยคนี้เราไม่ต้องการ apostrophe s มีแค่ of ก็เพียงพอแล้ว ข้อนี้ก็เลยถูกต้องเรียบร้อยนะคะ จบไปแล้วนะคะกับเรื่องของ possessive หรือการแสดงความเป็นเจ้าของ ถ้าใครยังสงสัยตรงไหน หรือว่าอยากจะแสดงความเห็นอะไรก็แสดงความเห็นหรือว่าถามไว้ที่คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ